รถถังหรือ SUV กันแน่ นี่คือคำถามแรกที่ทุกคนสงสัยเมื่อเห็น Mk-V 2026 Thailand Tank ยานยนต์สายพันธุ์ใหม่ที่ถูกพัฒนาโดยวิศวกรไทย โดยผสมผสานดีไซน์สุดล้ำแบบยุทธการเข้ากับความหรูหราและความอัจฉริยะของรถยนต์ยุคอนาคต รถคันนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อถนนธรรมดา แต่มันเกิดมาเพื่อครองทุกภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นป่าดิบเขาทะเลทรายหรือเมืองหลวงที่รถติดที่สุดในโลก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mk-V 2026 มากับรูปทรงที่บึกบึนมีเส้นสายที่ดูแข็งแรงเหมือนรถหุ้มเกราะ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความโฉบเฉี่ยวแบบรถแนวสปอร์ต ตัวถังผลิตจากวัสดุผสมระหว่างเหล็กกันกระสุนและคาร์บอนไฟเบอร์ ทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงความทนทานต่อการโจมตีระดับ B7 ซึ่งหมายความว่าสามารถป้องกันกระสุนไรเฟิลแรงสูง และแรงระเบิดขนาดกลางได้จริง ขุมพลังของ Mk-V ก็ไม่ธรรมดาเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 6.0 ลิตรให้กำลังสูงสุด 750 แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า 1,200 นิวตันเมตร ช่วยให้รถคันนี้พุ่งทะยานจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง 5 วินาทีแม้ว่าจะมีน้ำหนักกว่า 3 ตันระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะสามารถปรับตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์และมีโหมด War Mode ที่สามารถเปิดใช้ได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นป้องกันการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้กระทั่งปล่อยควันพรางตัว ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Smart Suspension ช่วยให้ Mk-V วิ่งได้อย่างนุ่มนวลบนถนนเมือง และแข็งแกร่งในเส้นทางวิบากยางแบบรันแฟลตขนาด 22 นิ้ววิ่งต่อได้แม้โดนยิงทะลุหรือรั่วเสียหาย พร้อมล้อแม็กดีไซน์เฉพาะที่ช่วยระบายความร้อนขณะขับขี่ความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่คุณคาดไม่ถึงจากรถสายลุยแบบนี้ เบาะหนังแท้แบบ bucket seat พร้อมระบบนวดไฟฟ้าและเครื่องฟอกอากาศระดับ HEPA จอ HUD แสดงผลบนกระจกหน้าพร้อมระบบควบคุมกลางผ่าน AI ผู้ช่วยส่วนตัวที่สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้เต็มรูปแบบ อีกทั้งยังมีโหมด Stealth Drive ที่จะทำให้รถลดเสียงเครื่องยนต์และซ่อนสัญญาณบลูทูธ GPS เพื่อความปลอดภัยระดับสายลับ ระบบความปลอดภัยถือเป็นหัวใจหลักของ Mk-V มาพร้อมเทคโนโลยีเต็มรูปแบบเช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ กล้อง 360 องศาพร้อม Night Vision ระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวรอบคัน ระบบจดจำใบหน้าคนขับ และระบบแจ้งเตือนอาการง่วงหรือหลับใน Mk-V 2026 Thailand Tank ไม่ได้เป็นแค่รถยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังเทคโนโลยีและความสามารถของวิศวกรไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก ยานยนต์ที่ไม่ใช่แค่ขับเพื่อเดินทาง แต่มันคือป้อมปราการเคลื่อนที่ที่คุณควรมีไว้ประจำการในโรงรถ ราคาคาดการณ์ของ Mk-V เริ่มต้นที่ประมาณ 7.9 ล้านบาท โดยจะมีรุ่นพิเศษสำหรับหน่วยงานราชการหรือองค์กรความมั่นคงที่สามารถติดตั้งระบบเสริมเพิ่มเติม เช่นป้อมปืนควบคุมระยะไกลหรือระบบติดต่อผ่านดาวเทียม สำหรับใครที่อยากสัมผัสพลังของ Mk-V 2026 เตรียมตัวให้พร้อมเพราะมันกำลังจะเปิดให้จองล่วงหน้าในประเทศไทยเร็วๆนี้ และแน่นอนว่าช่อง Full Glass ของเราจะนำรีวิวสุด Exclusive แบบใกล้ชิดมาให้ชมกันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเจอกันตอนหน้า